นอกจากพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พุทธศาสนิกชนรู้จักกันแล้วนะครับ พระธาตุยังสามารถเกิดจากพระอาจารย์นักปฏิบัติผู้เคร่งครัดในพุทธศาสนาได้อีกด้วย ซึ่งการเกิดพระธาตุมีคำอธิบายในพุทธศาสนาคืออำนาจแห่งสมาธิ ซึ่งมีหลายขั้นหลายระดับด้วยกัน โดยทุกระดับนั้นจะมีองค์คุณทั้ง3ประการเสมอ คือความตั้งมั่นแห่งจิต หรือความเป็นสมาหิโย ความบริสุทธิ์แห่งจิต หรือความเป็นปริสุทธโธ หรือความมีสมรรถนะในการทำหน้าที่ของจิต หรือการเป็นกัมมานิโย โดยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่มนุษย์ทั่วไปจะสามารถปฏิบัติได้ครบทั้ง3องค์คุณนี้ สำหรับการเกิดของพระธาตุนั้นมีด้วยกันหลายรูปแบบ ทั้งเกิดจากกระดูกที่เผาไฟแล้วหรือยังไม่เผาไฟ ซึ่งสามารถแปรเปลี่ยนเป็นผลึกรูปร่างต่างๆได้ที่มีสีสันสวยงาม และไม่เพียงแต่กระดูกเท่านั้น ทั้งเส้นผม เล็บฟัน หรือแม้กระทั่งชานหมากของพระอาจารย์ก็พบว่าสามารถแปรเปลี่ยนเป็นพระธาตุได้เช่นกัน และสำหรับพระสงฆ์ที่ยังไม่ดับขันธ์ก็สามารถพบว่าเกิดพระธาตุได้ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ปรากฏจากกรณีของหลวงปู่แหวนสุจินโน ที่ได้ทำการผ่าตัดกระดูกสะบ้าหัวเข่า พบว่ากระดูกสะบ้าหัวเข่าท่านได้กลายเป็นพระธาตุไปแล้ว ดังนั้นชาวพุทธจึงถือว่าการได้มาสักการะองค์พระสารีริกธาตุนับว่าเป็นการได้เข้าใกล้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งหนึ่งในชีวิต หรือแม้แต่การได้สักการะพระธาตุอัฐิของพระอริยสงฆ์ผู้ยึดมั่นในพุทธศาสนาก็ตาม
คือการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่บริสุทธิ์เนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่เป็นมงคล มนุษย์ทุกคนต้องมานะเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมาอยู่ในภาวะที่เสี่ยงนะจากนี้ไปไหนจะไปต้องอะไรนะฮะเขาบางทีมันเสียกำลังใจและการที่ได้มาสัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันทำให้มีกำลังใจ เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งมงคลขึ้นมาในความหมายทั่วไปเลยนะและเพราะฉะนั้นในการสักการะพระบรมธาตุเนี่ยมันอยู่ในประเพณี 12 เรือนของแต่ละแห่ง นะฮะในปีนี้เนี่ยเขาจะมี พิธีนี้เพื่อความจิตใจให้บริสุทธิ์นึกถึงพระพุทธเจ้า แต่ไม่ใช่มองเพื่อให้ช่วยให้ อะไรต่างๆเหล่านี้มันเรื่องจิตใจโดยตรงนะฮะให้เรานึกถึงสิ่งเหล่านี้นะฮะเป็นแกนกลางที่สำคัญ นะฮะเป็นหัวใจของพุทธศาสนาเถรวาทของเราอะนะฮะ
ดังนั้นเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการจึงได้จัดงานมหาพุทธบารมีพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศศรีลังกาซึ่งได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมทั้งพระธาตุอัฐิพระอรหันตธาตุของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนที่ได้อัญเชิญมาจากวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี พร้อมทั้งอัฐิธาตุพระอริยสงฆ์จากทั่วโลกตั้งแต่สมัยตอนต้นของพุทธกาลจนถึงปัจจุบันเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ก็ภายในนี้ก็จะได้พบกับพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่นำมาจากประเทศศรีลังกา ได้รับมอบมาจากพระสังฆราชทางประเทศศรีลังกาครับ แล้วก็ภายในก็จะได้พบกับ พระบรมสารีริกธาตุของเกจิดัง พระเกจิดังทั่วประเทศนะครับ ก็เป็นของท่านหลวงตามหาบัวที่อยู่ทางด้านนี้นะครับครับก็ถือว่าเป็น ไฮไลท์ที่เด่นที่สุด ในงานนี้เลยก็ว่าได้ครับ
ครับผม งานมหาพุทธบารมีครั้งนี้จะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2554 ซึ่งพุทธศาสนิกชนสามารถเข้าสักการะองค์พระสารีริกธาตุได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกา ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทจำลองภายในเมืองโบราณครับ